สองสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
มะเหมี่ยวนะคะเจ้าของซิงเกิลเพลงอยากได้รักแท้นะคะ
วันนี้มะเหมี่ยวมา ครับตัวเป็นๆของน้องมะเหมี่ยวมาเองเลยนะครับผมนี่เดินทางมาจากจังหวัดไหนครับ
อุทัยค่ะอุทัยธานี
อุทัยธานีเลยนะครับเป็นคนจังหวัดอุทัยจริงๆอ๋อบอกสถานที่ด้วยครับอุทัย
อุทัยแท้ๆเลยค่ะ สถานที่ก็อยู่อำเภอหนองฉางนะคะ
อำเภอหนองฉางนะครับตอนนี้ไปปลูกต้นไม้นะเห็นปลูกต้นไม้อยู่
ใช่ค่ะ ปลูกป่าค่ะรักโลก
ปลูกป่ารักโลกนะครับช่วยเป็นปอดของโลกนะครับ
ใช่
ให้โลกสวยงามและมีปอดให้พวกเราทุกคนได้หายใจ
ใช่ค่ะ
ครับอยากถามน้องมะเหมี่ยวว่า รักแท้คืออะไร
รักแท้
ในความรู้สึกของเราจริงๆเลย
มองผ่านๆนะคะรักแท้มัน มาตรฐานสากลโลกรักแท้ส่วนใหญ่เขาจะเหมือนกับ การให้เนาะ
การให้เนาะ
อืม
ให้ทาน
ให้ทุกอย่าง
ให้ทุกอย่างเลยนะ
แต่ว่าสำหรับ
ไม่ใช่ให้ทานนะ
ไม่ใช่ค่ะให้ไม่ใช่อันนั้นก็คือการให้เหมือนกันอันนั้นก็เป็น
ให้ขอทานให้อะไรเงี้ย ให้
การให้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันอืม
ก็คนบอกหลายคนแม้แต่อาจารย์ติ๊กปัญญาทิพย์ก็บอกผมว่ารักแท้คือการให้
อ่า ใช่
ผมก็บอกให้ทาน
แต่จะให้แบบไหนอะคะ รักแท้
คือให้แบบไหนอ่ะ
ส่วนใหญ่คนจะมองในลักษณะของความรักชู้สาวเนาะหญิงชายอยากมีแฟนนึกถึงคู่ของตัวเองอะไรเงี้ย
ครับ
แต่หมายว่าความรักจริงอะไอ้คำว่ารักแท้มันน่าจะ
มันยิ่งใหญ่กว่านั้นน่ะมันยิ่งใหญ่มากเลย
มันยิ่งใหญ่มากกว่านั้นใช่ค่ะคือมันจะรวม
มันไม่มีคำบรรยายได้เลยเนาะ
มันเป็นความรักของ จะเป็นเพื่อนก็ได้เป็นสังคมเป็นพ่อแม่หรือว่าเป็น
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพวก สิ่งแวดล้อมหรืออะไรทุกอย่างเนี้ยค่ะก็คือความรักแท้ๆใช่ใช่ค่ะ
รักทุกอย่างรักโลก รักเพื่อนมนุษย์
เหมือนกับเสียงเพลงก็เหมือนกัน
ครับ
คือเรารักในเสียงเพลงแบบนี้ก็คือเป็นได้รักแท้เหมือนกัน
ครับนี่คือความรักนี่เป็นการรักแท้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค อย่างนั้นรักแท้ของเราก็คือ รักทุกสิ่งทุกอย่าง
รักทุกสิ่งทุกอย่าง
ในโลกนะครับแล้วก็ทำให้ดีขึ้นนะครับผมก็วันนี้ฝากผลงานด้วย
ในโลกใบนี้ใช่ค่ะ ใช่ ยังไงเดี๋ยวก็ฝากผลงานเพลง อยากได้รักแท้ด้วยนะคะเป็นซิงเกิลแรกนะคะ
ลองดูสักนิดนึงอาจารย์แสนชัย หัวให้หน่อย
คำว่ารัก คำนี้ช่างยิ่งใหญ่ ทำให้ใจ ฉันโหยหา ฉันเดินทางมา แสนไกลเพราะอยากได้รักแท้จริง แต่ยังไม่พบไม่เจอ เธอเลย
เสียงสด
จนฉันท้อแท้แทบหมด ความมั่นใจ
ให้กำลังใจให้กำลังใจหน่อย
มีแค่ลมหายใจ สุดท้าย ที่ยังร่ำร้องเรียกหา แต่เธอ อยู่ทุกเว ลา โปรดช่วยฉันที
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เวลา ฉันมีเหลือน้อยฉันนั้นก็อยากรอคอยแต่มันไม่อาจทำได้
จารย์ติ๊กช่วยหน่อยครับ
ไม่อาจฝืนเวลา ฉันไม่อาจคอยใคร รบกวนหน่อยได้ไหม ฉันอยากได้รักแท้ คือรักเธอ
คือรัก มันจะมาแกล้งฉันไม่หันมามองดู
แกล้งฉันไม่หันมามองดู ฉันนั้นก็อยากมีคู่เหมือนใครต่อใคร ฉันนั้นผิดตรงไหนถึงฉันไม่มีมากมายแต่ฉันก็มีหัวใจที่รักแท้คือรักเธอ
รักเธอ
จะมีไหม
จะมีไหม
คนที่เข้าใจ
คนที่เข้าใจ
คนไม่มีใคร
คนไม่มีใคร
ธรรมดา วิ่งตามหา
ตามหา
ยิ่งห่างไกล
ห่างไกล
ห่างไป ทุกที โปรดช่วยฉันทีเวลาฉันมีเหลือน้อยฉันนั้นก็อยากรอคอยแต่มันไม่อาจทำได้ ไม่อาจฝืนเวลา ฉันไม่อาจคอยใคร รบกวนหน่อยได้ไหม
ได้ไหม ฉันอยากได้รัก
ฉันอยากได้รักแท้
แท้
คือรักเธอ
คือรัก
สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับเยี่ยมมาก
ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ช่วยเอารักให้
ยอด
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากคร
เยี่ยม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 ัเยี่ยม
บ สวัสดีครับอาจารย์ติ๊ก
สวัสดีครับผมติ๊กปัญญาทิพย์นะครับเจ้าของซิงเกิล cover ของน้องมะเหมียวก็คืออยากได้รักแท้ครับ
ผมอยากทราบว่าความรักคืออะไรครับอาจารย์
ครับ ความรักคือการให้ คือไม่ต้องให้โดยที่ไม่ต้องหวังอะไรตอบแทน
นั่นคือความรักใช่ไหม
นะครับ ใช่แล้วสำหรับของผมนะแต่ว่าคนอื่นเราไม่รู้
ครับ อย่างนั้นถ้าเรา ไปให้ทานให้อะไรนี่ก็คือความรักใช่ไหม
ใช่ใช่ให้ทางก็คือการให้คือการให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่
นั่นคือความรักใช่ไหมครับ
ให้กับทุกคนให้ใช่ครับคือให้ไปแล้วบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจที่ว่า
ใช่ไหม แล้วแตกต่างจากความรักนี่ถ้ามีต่อมาอีกทีคือรักแท้คืออะไรครับ
อยากได้รักแท้แต่จริงๆแล้วผมเนี่ย
ครับ
โหยหาความรักมาตลอดชีวิตนะบางทีก็ยังไม่เจอ
ครับ ตอนนี้อาจารย์ติ๊กเจอยังครับรักแท้เจอยังครับ
เออ คือจะว่าเจอก็เจอแต่ว่าไม่เจอก็ไม่เจอแต่ส่วนใหญ่จะไม่เจอเพราะว่า
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเราอยากเจอคนที่รักเราจริงๆไง
ตอนนี้ยังไม่เจอเลยใช่ไหมครับ
จากหัวใจจากหัวใจ
ครับ
เพราะว่าคนที่ให้จากหัวใจก็คือ
อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องเพลงครับเรื่องจริง
เรื่องจริงสิครับ สามารถจะทุ่มเทให้ได้ทุกอย่าง
ผมสามารถออกสื่อได้ไหมครับอาจารย์ติ๊ก
ได้ครับยินดีเลยครับเพราะว่าวันนี้อาจารย์งูดินมาก็ต้องให้เต็มที่เลย
ครับเต็มที่เลยนะครับ
เต็มที่เลยครับ
มีท่าอะไรอยากได้รักแท้ของอาจารย์ติ๊กบ้าง
เอากับผมต้องทำอย่างนี้อย่างเดียวรักแท้หัวใจแล้วก็อยากได้รักแท้
อย่างนี้เลยใช่ไหมครับผม เย้
เอ้
โอ้เนียนมากเลยครับผม
ย สุดยอดไหม
สุดยอดมากครับ
ฝากด้วยนะครับฝากติดตามผลงานของน้องมะเหมี่ยวอยากได้รักแท้แล้วก็พวกเรา
ครับ ไอ
สวัสดีครับผมศิลปินวินโมไซค์นะครับลูกอีสานบ้านเฮา
ครับ ครับเป็นวินโมไซค์แท้ๆนะครับไหนเสื้อวิน
โอ้เสื้อวินเดี๋ยวรอแป๊บ
เอาเสื้อวินมาหน่อยเสื้อวินมาเสื้อวิน มาแล้วครับวินโมไซค์ของจริงนะครับผม
สวัสดีครับผม ของจริงครับวันนี้ศิลปินวินโมไซค์ครับ
ครับอยากจะถามว่า
ครับผม
รักแท้คืออะไร
รักแท้ รักแท้ก็คือการให้ครับ
ในความหมายของวิน
รักแท้คือการให้กำลังใจให้ความรักให้ความสุข ให้ความอบอุ่น ให้ทุกอย่างที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีๆให้กับคนที่เรารักครับผม
แล้ววินโมไซค์เจอยังครับรักแท้
รักแท้ก็คิดว่าเจอก็เจอครับ
คิดว่าเจอก็เจอเนี่ย
เพราะว่ารักแท้มันคือ
คิดว่าเจอก็เจอนะ
เพราะว่ารักแท้คือการเดินทางครับ
มันเกี่ยวไหมเนี่ยรักแท้คือการเดินทาง
ครับผม เดินทางไปเรื่อยครับจนกว่าเราจะ
อาจารย์ติ๊ก้
รู สึกรู้แท้ที่มัน
รักแท้คือการเดินทาง อาจารย์ติ๊กโผล่มาหน่อยครับ
เป็นแบบว่ามีความสุข
สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้วินหล่อจังเลย
หล่อมาก
รักแท้ของวินคืออะไร
รักแท้คือการเดินทาง
การเดินทาง
การเดิน
เรา
ครับ
ทาง
เดินทางไปแถวอุทัยธานีเนาะ
แถวไหน
ครับ
ไปหามะเหมี่ยวเพราะมะเหมี่ยวอยากได้รักแท้อยู่อุทัยธานี
ครับ ครับ
งั้น วันไหนดีครับ
วันนี้เราไปเรามาออก
วันนี้เลยนะครับ
วันนี้เราอัดรายการเสร็จแล้วก็ไปหามะเหมี่ยวเลย
โอเคครับผม
แต่ ขอโทษทีมะเหมี่ยวมาแล้ว
เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวให้พี่ติ๊กออกค่าน้ำมันครับ
ได้ครับยินดีครับ
ว่าวันนี้
ได้ครับ
ตังอยู่กับรักแท้
ครับผมเอาฝากผลงานหน่อยครับ
ฝากผลงานเลยครับ
ครับผมศิลปินวินโมไซค์ลูกอีสานบ้านเฮานะครับวันนี้ก็จะมาฝาก เพลง cover ของน้องมะเหมี่ยวนะครับเป็นอยากได้รักแท้
ครับ ครับต้นฉบับน้องมะเหมียวนะครับอยากได้รักแท้
ครับผมใครที่ยังไม่มีรักแท้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ
เราจะพากันตามหาเราจะให้เจอเนาะ
ใครใคร ใคร
ได้ครับ
วันนี้
ใครก็อยากได้รักแท้
ครับผมใครๆก็อยากได้รักแท้ครับรักแท้
จะมีไหมคนที่ไม่อยากได้รักแท้มั้งครับ
ถ้าคนไม่